ก่อนจะเริ่มคลิปก็ขอสวัสดีพี่น้องคนไทยทั่วไทยทั่วโลกทุกที่ทุกแห่งทุกทุกหนนะคะ อยู่ที่ไหนอยู่ประเทศใดอยู่หลืบใดหมองใดก็สร้างขอสวัสดีด้วยค่ะ คลิปนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่หน้า winter ของนอร์เวย์เนี่ยมันจะเป็นประเภทแบบว่ามืดครึมบ่มีแสงแดด วันนี้มีอากาศส่องมาโดนหน้ามาดามนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขมีจิตใจมันแจ่มใสมันร่าเริงมันเห็นแสงสว่างแล้วมันก็มีความรู้สึก แบบว่ามีความหวังอะไรอย่างนี้คือมีความหวังแล้วก็สดชื่นด้วยแสงสว่างด้วยแสงพระอาทิตย์นี่มันมีผลกับความคิดความรู้สึกของเรานะคะ แสงสว่างเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆบริเวณนี้ให้ดูแล้วก็คุยกันไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะอยากให้เห็นความสวยงามขาวโจกโพกแล้วสิหมุนให้เบิงอันนี้กล้องหน้านะคะ กล้องหน้ามันแม่นบ่เขาเอิ้นข่อยกับบ่ใครเก่งปานใดเด้ ทุกที่ดูดูหิมะหลัง มาดามนะคะเหมือนโพน <laughs> เหมือนจอมปลวกเลยค่ะ สูงแบบว่า มันหลายแห้งหลายพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายกล้องหน้าให้ดูแล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราจะเดินไปด้วยย่างไปด้วย แล้วก็คุยกันไปด้วยเนาะพี่น้องจะได้เห็น ความงามของนี่นี่แหละค่ะ แสงพระอาทิตย์กำลังพระอาทิตย์มันโผล่ขึ้นมาแต่ว่ามันกล้องมันจะมองไม่เห็นเนี่ยพระอาทิตย์มันจะอยู่แถวนี้ ตอนนี้นะคะ เราต้องรีบๆออกมาเอาแสงสว่างทั้งที่มันไม่ร้อนมาก แต่ก็มันมีความสุขในระดับหนึ่งค่ะ ดูดูหิมะนะคะ พี่น้อง มูเจ้าว่ามันเป็นจังไดมันหลายบ่เจ้าว่า เนี่ยต้องเอารถไถรถอะไรมามาเกตออกไถออกเด้อพี่น้อง กลัวหิมะจนปวดหลังปวดแอวพี่น้องเอ้ย ดูความสวยงามค่ะ อยากจะให้เห็นบ่แม่นหยังดอกบ้านเฮาบ่มี อากาศตอนนี้เย็นสดชื่นข้างพี่น้องหายใจเข้านี่อุ้ยมีแห้งหูดังหอดท้องเลยแหม งามหลาย ค่ะ ก็เห็นรอบๆแล้วเนาะบัดนี้สิย่างไปแล้วก็ย่างยากยากเด้อพี่น้อง มันไม่ใช่ย่างมันเหมือนเดินในทรายนะพี่น้องมันไม่ใช่ว่าย่างสบายนะบางทีมันก็ตกตกหลุมหิมะก็มีนะคะ เพียงแอวนะคะ เพียงขาเพียงแอวก็มีค่ะเป็นบางบางที่บางหม่องค่ะ คลิปที่แล้วมาดามเล่าถึงเรื่อง ลูกสาวค่ะ ลูกสาวมาดามเป็นโควิดทั้งทั้งคู่ทั้งสองคนแต่ว่าเศร้าแล้วล่ะ อาการของโควิดมันไม่น่ากลัวนะคะ พี่น้องจะมาเล่าให้ฟังคือ มันติดพร้อมกันสองคนเลยค่ะ มาดามคนเป็นแม่นี่กะเฝ้าลูกอยู่กับลูก ไม่ห่างลูกเลยนะคะ ไม่ได้กักตัวไม่ได้ใส่หน้ากากไม่ได้ใส่อะไรเลยแต่ปรากฏว่ามันกระบติดเลยค่ะ ไม่ไม่ติดมาดามนะ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยว่าเราฉีดวัคซีนหรือว่าเป็นคนร่างกายแข็งแรง แต่ว่าในชีวิตของข่อยนี่ข่อยสิเป็นคนบ่ไข่ไข่เบาแล้วกะ ทิ่มไปเนาะพี่น้องข่อยสิเป็นคนบ่ไข่ อะร่างกายแข็งแรงผู้น้อยน้อยน้ำหนักนี่ไม่ถึงห้าสิบนะคะ เตี้ยน้อยแล้วก็แข็งแรงเป็นตะนาย เออลูกสาวไม่สบายสองคน บ่ติดข่อย คือจะมาเล่าให้ฟังอาการคือมันไม่ได้น่ากลัวพี่น้องคือมันเป็นประเภทแบบว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาคือ คือเหมือนไข้หวัดอะสิให้ว่าจังไหนมันเจ็บคอแล้วก็ไอ ลูกคนเล็กมันก็สิหากอะ แต่ก็ไม่มีอะไรออกมาหรอกแต่คือมันแค่อาการ แล้วก็ปวดหัว ตัวร้อนเป็นไข้ขึ้นสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าบางทีแต่เราก็กินพาราแล้วก็ให้ลูกพักผ่อนให้ลูกดื่มน้ำอุ่นเยอะๆแล้วก็หาอะไรเบาๆท้องให้เขากินให้เขาทานแล้วก็นอนพักผ่อนแค่นี้แหละค่ะอย่าไปตื่นตระหนกแล้วก็ โควิดที่นี่นี่ไปหาหมอเขาไม่รับนะคะไม่ใช่ว่าเขาเป็นเขารังเกียจนะ คือหมอไม่รับรักษาคือว่ามันไม่ใช่อาการที่จะไปรักษานะพี่น้องคือเขาให้พักผ่อนกินยานอนอยู่บ้าน ไปหาหมอเขาก็บ่รักษาเจ้าเด้ไม่เหมือนประเทศไทยค่ะเป็นเล็กหน่อยก็วิ่งไปหาหมอแต่ที่นี่เขาไม่รักษาค่ะเขาให้อาการ หายไปเองเพียงแต่เราดูแลตัวเราไข้ขึ้นแล้วก็เช็ดตัวเช็ดอะไรไปเหมือน เหมือนไข้หวัดทั่วไปนี่แหละพี่น้องอย่าไปแตกตื่น กะเอามาเว้าให้ฟังมันบ่เป็นเรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วอันโรคโควิดนี่ แล้วก็ประเทศไทยควรจะเลิกกักตัวได้แล้วนะคะควรจะทำมาหากินได้แล้วทางยุโรปนี่เขาเปิดแล้วเขาบ่ย้านแล้วไปใส่มาใส่เขาก็บ่ใส่หน้ากากแล้วเพราะเขาถือว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายถึงแบบว่า ถึงบางคนอาจจะร่างกายอ่อนแออ่อนแออาจจะถึงชีวิตแต่ว่าส่วนมากจะไม่ขนาดนั้นเขาก็เลยเปิดประเทศแล้วประเทศไทยแนะนำให้เปิดนะคะอย่าไปกลัวมากอย่าไปตื่นตระหนกนะคะ ก็คลิปนี้ก็เอามาฝากกันอยากให้เห็น ความสวยงามของสโนว์ขาว ไปทุกที่ทั่วทีปทั่วแดนเลยค่ะเห็นบ่พี่น้องขาวงาม หายใจนี่ก็เย็นเข้าไปในท้องถึงนู่นละค่ะกระเพาะอากาศสดชื่นเป็นตะนายเลยมื้อนี้ต้องรีบออกมา ลูกข่อยอะยังนอนอยู่ในบ่อนอยู่ยังบ่ทันตื่นแต่ว่า ขี้ข้านปลุกตอนนี้ประมาณบ่ายสองจะสามโมงแล้วนะคะจะบ่ายสามโมงแล้วแต่ว่าลูกยังไม่ตื่น เด็กช่วงนี้มันจะปิดเทอมกันค่ะมันจะเป็น winter holiday อ่ามาดามก็ปิดไปด้วยเพราะว่าทำงานที่มหาลัยเขาปิดมาดามก็ได้ปิดไปด้วยได้อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งค่ะเขาปิดเปิดอีกทีก็วันจันทร์หน้าค่ะ ลูกเต้าก็เลยนอนพักผ่อนก็เรื่องของเขาเขาอยู่ในวัยรุ่นเขาอยู่ในช่วงที่ กลางคืนไม่นอนนอนกลางวันเพราะว่ามาดามก็เป็นมาก่อนก็เลยเข้าใจลูกก็เลยไม่ไม่กวนไม่อะไรให้เขาตื่นเวลาไหนก็ให้เขาตื่น นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาความสวยงามของนอร์เวย์นี่แหละค่ะมาฝาก อ่ามาพูดให้ฟังความเป็นไปยังไงของนอร์เวย์แล้วก็ อ่า ให้พี่น้องชื่นชมกับข่อยกับธรรมชาติว่ามันงามปานใดแต่ว่ามือข่อยแข็งอะไรมันมันอากาศดีแต่ว่ามันเย็นอยู่ที่ศูนย์องศาเองค่ะแต่ว่า ความรู้สึกมันไม่มันไม่หนาว เหมือน บางครั้งมันก็รู้สึกหนาวบางครั้งมันก็รู้สึกไม่หนาวมันเป็นเพราะความมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่เข้าใจเลยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ศูนย์องศาแต่รู้สึกว่าบ่หนาวแห้งปานไหนมีความรู้สึกว่า มันเย็นสดชื่นสบายค่ะทางประเทศไทยเป็นยังไงคะร้อนหรือหนาวมาเล่าสู่กันฟังค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ